เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ส้มเนี่ยกำลังออกเลยนะครับ มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันที่นี่นะฮะ วันนี้นะครับผู้เลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันสักหน่อยนะครับ มาเก็บส้มในสวนสดๆแบบนี้นะครับที่สำคัญเป็นส้มสายน้ำผึ้ง เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ลุยกันเลย มาครับคุณผู้ชมที่นี่นะครับคือสวนแก้มเกณฑ์ Orange Farm นะครับเป็นสวนส้มที่เขาสามารถให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวมาเดินเล่นมาเก็บส้มกันได้แบบจากต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าของสวนนะครับ รออยู่ข้างบนแล้วนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องแหม่มเป็นเจ้าของสวนแก้มเกณฑ์
ใช่ค่ะ
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่ามาเที่ยวได้มาเก็บส้มได้จากต้นเลย
เจ้ามาเก็บส้มได้ค่ะ
พี่พก ตะกร้ามาแล้วนะ
ได้ค่ะ
มันเก็บได้เยอะได้น้อยแค่ไหนครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าเก็บ เลือกเก็บได้ตามสบาย แล้วก็เอาไปชั่งกิโลด้านล่างค่ะ
อยากได้เยอะได้น้อยยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่กำลังจะไหวเลยเราเลยปลูกบนเขาเขาจะได้เก็บยากใช่ปะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ค่ะ
ส้มเนี่ยมันต้องปลูกแบบพื้นที่อากาศหนาวๆแล้วก็อยู่บน
บนเขาใช่ค่ะ
เชิงเขาหน่อย
เหมือน เหมือนที่อำเภอฝางเขา เงี้ยค่ะ เขาจะปลูกที่ดอย
จ้ะ จ้ะ
ส้มมันชอบที่ เอ่อ อากาศเย็น อย่างเงี้ยค่ะบนดอยส้มจะสวยด้วยค่ะ
อืม อย่างตอนนี้นะครับที่ผู้มองดูด้วยสายตานะครับคือส้มเนี่ยดกมากที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นสายพันธุ์
สายน้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยววันนี้เก็บส้มสายน้ำผึ้งกันน้องแหม่มนำเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกนี้นะครับสวยเลยนะฮะ สังเกตว่าตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งที่เป็นลูกที่กำลังเพิ่งออก
ใช่ค่ะ
เล็กๆก็มีแล้วก็มีไซส์แบบนี้ด้วยคือเขาจะสุกจะแก่ไม่เท่ากันเหรอครับหรือไงฮะ
อาใช่ค่ะ จะออกไล่ ๆ กัน ลูกค้าจะถามว่าส้มอะในฤ ในฤดูอะจะอยู่ยาวจนถึงเดือนไหน
จ้ะ
ที่จริงอะจะอยู่ยาวจนถึงเดือน เดือนมีนา แล้วก็จะออกต่อไปนอกฤดู
อืม
จนถึงกลางปีเลยค่ะ
นอกฤดูกับในฤดูมันรสชาติต่างกันไหม
รสชาติไม่เหมือนกันค่ะในฤดูจะอร่อยกว่า
จ้ะ
จะมีหวานนำหรือว่าหวานอมเปรี้ยว ของนอกฤดูอะก็จะเป็นชูรสเปรี้ยวไป ไปบ้างบางลูก หรือว่าก็จะอมเปรี้ยวอมหวานไปเลย สีจะไม่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ
จะออกเป็นสีเขียว
แปลว่าส้มที่เรากินกินกันอยู่สีแบบสีส้มๆสวยๆแบบนี้ก็จะเป็นส้มในฤดูทั้งหมดแต่สังเกตว่า
ๆอา ใช่ ใช่ค่ะ
ผิวของส้มที่นี่คือมันก็จะมี
อา
ความเป็นธรรมชาติสูงมากนะ
ใช่ค่ะ เราอาจจะไม่ได้ทำสีให้เขาแบบ เป็นสีเหลืองแบบที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
จะเป็นสีที่สุกจากธรรมชาติ แล้วก็เปลือกเขาอาจจะลายนิดหน่อย แต่ว่ารสชาติข้างในเข้มข้นแล้วก็อร่อย
อืม เอ อ อร่อยเหมือนกันนะครับอุ้ยลูกนี้สวยมากเลยเก็บได้เลยไหม
ค่ะ เก็บได้
เอาเลยฮะ โอ้ อย่างที่บอกนะครับผิวเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูง
ค่ะ ลูกค้าชอบเนี่ย
ทำไมลูกค้าถึงชอบผิวแบบแบบนี้มัน
เหมือนคนเหนือบอกว่าส้มลายคือส้มที่อร่อยเจ้า
เออ
<laughs> ส้มเปลือกลายอย่างเงี้ยค่ะ
แม่พี่ก็บอกนะถ้าเลือกส้มให้เลือกที่มันแบบผิวแบบ
ใช่ค่ะ ผิวลายๆไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ
ลายๆหน่อยอร่อย ขอลองก่อนเลยนะครับเป็นส้มสายน้ำผึ้งที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เปลือกบางนะครับแล้วกลีบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่
ใหญ่ทุกลูก
อืม ตื่น เปรี้ยวนำหน่อยแล้วมีหวานปลายๆชุ่มฉ่ำมากเดี๋ยวจะเริ่มตัดจากต้นนี้เลยนะครับสังเกตว่าลูกเล็กๆแบบนี้แต่เห็นบอกว่าท้องตลาดร้านกาแฟกาแฟชอบ
ค่ะ ส้มเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกเขาจะเข้มข้นอร่อย
อืมอืม
รสชาติดีเลยค่ะ จะหวานกว่าค่ะ
หวานกว่าด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้วิธีการที่เราจะเลือกตัดมันต้องดูผิวดูสีดูอะไรยังไงบ้างครับ
ดูผิวเลยแบบนี้เลยก็ได้แบบนี้ก็ตัดได้ค่ะสีเหลืองทองเนี่ยค่ะ
สีมันต้องประมาณไหนฮะ อย่างเงี้ยได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยมัน อุ้ย ได้ไหมอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าหล่นแล้วคือไม่เก็บแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
อาจจะแมลงเจาะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นก็ อ้วน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้า
คือถ้ามันหลุด
หลุดไปแล้วก็คือจะไม่เก็บก็คือเป็นส้มเสียไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะครับแบบนี้ได้ยังไม่หลุดจากต้นประมาณนี้เหรอ
ค่ะ เจ้า
ขึ้นไปจากขั้วนิดหน่อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ส่วนที่ยังติดอยู่กับต้นเนี่ย
ค่ะ เขาจะ
แตกยอดออกมาแตกใบออกมานะครับเดี๋ยวลองแบบลูกเล็กๆแบบนี้หน่อยดีกว่าเห็นบอกว่ามันจะรสชาติต่างกับลูกใหญ่ๆ
แตกใบออกมาค่ะใช่ ได้
อืม หวานกว่า
ค่ะ
แล้วน้ำนี่เยอะนะ
เยอะกว่า
แน่นๆเลยนะครับกลีบหนึ่งนี่คือฉ่ำอะแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผู้ชอบเวลากินส้มลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ กินได้เลยคำเดียวเนี่ย
ใช่ หนึ่งคำ หนึ่งลูก
<laughs> อืมฉ่ำมาก เริ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผู้จะขออนุญาตเก็บส้มนะครับเป็นส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยเอาไปกินกับทีมงานด้วยก็คือตัดไปปุ๊บ
ขายค่ะ
ชั่งกิโล
ชั่งกิโลด้านล่าง
โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละสามห้า
คิดยัง
สามกิโลร้อย ไม่งั้นก็เบอร์เล็กก็จะเป็นยี่สิบห้า สี่โลร้อยบาท
อ่าอุ้ยราคาน่ารักมากเราได้ตัดส้มสายน้ำผึ้งสดๆจากต้นแบบนี้นะครับมาลุยกันเลย
ค่ะ เด็กๆชอบ
นี่อย่างนี้ได้ อืมนี่ อุ้ยได้สองลูกเลยอ่ะ อ่า เอามา นี่เหรอ ต้นนี้เลยนะครับนี่ ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ นี่นะได้นะ
ค่ะ ตัดได้ค่ะ
ผิวไม่สวยคืออร่อยท่องไว้ โต๊ะ เนี่ยอย่างลูกแบบนี้มีความเขียวอ่ะเราแหม่มบอกว่าตัดได้
ใช่ค่ะ
มันดูยังไงครับว่าอ่ะสุกแล้วมันจะมีเหลืองเหรอแซมเหรอ
อ่า สีเหลืองมันจะแซมแซมตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็จะจะดูตรงใต้นี่หน่อย
อืมตรงตูดเขา
ตูดเขา แล้วเขาจะบุ๋มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า
ถ้าส้มมันเข้าไปแปลว่ามันสุกแล้วอย่างเงี้ย
วิธีการดูนะครับว่ามาเก็บส้มจากต้นนี่ดูยังไงนะครับสีผิวก่อน
สีผิวค่ะ
สีผิวได้ไหมออก
ออกสีเหลืองๆหน่อย เหลืองแบบแบบเนี้ยค่ะ ผสมสีเขาจะผสมกัน
อ่านี่เขียวเราก็จะมีเหลืองแซมหน่อย
ใช่ค่ะเขียวเหลืองแซมหน่อยแบบนี้ก็ได้
หรือไม่ก็ สองคือลองบีบดู
ค่ะ บีบที่ผลดูก็ได้ค่ะ
ถ้ามันแข็งปึก
ถ้า แข็งก็คือยังยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่สุกค่ะ
จ้ะ อย่างที่สามก็คือ
รอยบุ๋ม
รอยบุ๋มตรงนี้
ข้างในตรงตูดส้มนี่ค่ะ
ตรง ตรงตูดส้มนะครับ
ถ้าเขาสุกมา
อืม
มันจะมีรอยบุ๋ม
เนี่ยอันนี้ชัดเลย
โยนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าครบสามองค์ประกอบนี้ตัดได้เลย
ตัดได้เลย
นี่อันนี้มาสี่เลยนะครับคุณผู้ชม
อุ้ย
อุ้ยหลุดคือตกรอบนะครับ นี่ สวยมาก
ตัดไปทั้ง
โซะ คือตรงนี้นี่เยอะมากเลยนะครับ ได้หลายลูกเลยนะครับนี่ โป๊ะ พอลูกดกแบบนี้กิ่งเขาก็ยังอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แปลว่ามันเหนียวเหมือนกันนะเนี่ยแข็งแรงใช่ไหม
ส้ม แข็งแรงค่ะ
แปลว่าอย่างเงี้ยคือเขาชอบอากาศหนาวแล้ว
ใช่ค่ะ อากาศหนาวที่สูงแต่ว่าส้มอ่ะเราต้องให้น้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชอบน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำขังไหมหรือว่าชอบน้ำเฉย
อ่า ไม่ไม่ไม่ขังก็ได้ค่ะ แต่ต้องหมั่นหมั่นใส่เขาบ่อยๆยิ่งช่วงเข้าหน้าแล้งแบบเนี้ยค่ะ
ๆอืม
ส้มจะขาดน้ำไม่ได้ เพราะไม่งั้นอ่ะ
อ๋อ
เอ่อมันจะร่วง
ครับ
ร่วงจากแมลงแล้วหนึ่ง แล้วก็ร่วงจากการขาดน้ำแล้วหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ เนี่ย เก็บเก็บอยู่แล้วก็กิ้งลงไป <laughs> ไม่ใช่ส้มนะพี่นี่แหละ โอ้โหมันชันมากนะครับแต่ว่าสนุกนะพอมาเห็นส้มเต็มต้นแบบนี้นะครับตัดกันเพลินเลยอะ
ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมดูต้นนี้นะครับน้องแหม่มพามาดูนะครับ สีนี่คือส้มสวยเลยนะฮะไล่กันมาเนี่ยทั้งต้นแบบนี้เลย
นี่คือสีที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
มีส้มแล้วก็มีเขียว
เขียว ปะปนกันไปอย่างเงี้ย
ปนเหลืองปนส้มไล่ไปนะฮะแล้วผิวนี่แบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ผิวลายคืออร่อย
ผิวจะเป็นลายหน่อยค่ะ แต่ว่าอร่อยค่ะ
อ๋อ เออ
ค่ะ
อุ้ยอุ้ยลูกนี้ใหญ่มาก นี่คุณผู้ชมครับ สนุกมากเลยถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถที่จะมาทำกิจกรรมแบบภูได้เลยมาเที่ยวอำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาเยี่ยมเยือนสวนแก้มเกณฑ์ Orange Farm เนี่ยมีกิจกรรมนี่คือเก็บส้มนะครับได้ตลอดทั้งปีเลยนะ
ได้ตลอดทั้งปีค่ะ
อยู่ที่ว่าจะเป็นส้มในฤดูหรือนอกฤดู
ใช่ค่ะ
พาลูกๆมาพาเด็กๆมานะครับมาทำกิจกรรมมาอยู่กับธรรมชาตินะครับเก็บส้มได้สดๆนะครับเอากลับบ้านไปแต่ว่าถ้าไม่สะดวกแต่ว่าอยากกินส้มส่งได้
ส่งได้ค่ะจะส่งให้ค่ะ
ทั่วประเทศ เดี๋ยวผู้จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับนอกจากกิจกรรมแบบนี้แล้วนะครับที่นี่ยังเหมือนมีโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ มีโฮมสเตย์ มีร้านกาแฟค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เอ้ยอยากกินส้มสายน้ำผึ้งเดินเข้าสวนเลย
เดินเข้ามาในสวนได้ค่ะ
มาเก็บส้มไปกินได้เลยนะครับมีกิจกรรมเยอะแล้วก็แน่นอนว่าอำเภอเชียงดาวเนี่ยเป็น อำเภอที่มีการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้น
เยอะแยะเลยค่ะ
มาเที่ยวได้ที่เดียวเลยนะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวผู้จะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ กับแก้มเกณฑ์
Gain Orange farm ค่ะ
ออเรนจ์ฟาร์มนะครับ